อืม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 อื
โอ้โห
ม
วันนี้เจ๊อารมณ์ดีด้วยครับมีคำพงคำเพลงไม่ค่อยเห็นทำไมอารมณ์ดีอย่างนี้ครับเจ๊ครับ
แหมสารอากาศร้อนซะขนาดนี้ถ้าอารมณ์ไม่ดีนะทำไมจะต้องไปทำตัวให้มันเหมือนอากาศล่ะหงุดหงิด
เออจริงเลยนะเจ๊นะแต่เพลงเมื่อกี้ที่เจ๊ฮัมมันทำนองคุ้นๆมากเลยนะ คุ้นมากเลยอะเจ๊เพลงอะไรอะ
คุณใช่ไหมอันนี้เขาชื่อเพลงเกียรติห้องเบอร์5
ของพี่เป้าสายันสัญญา
นั่นแหละ
ว่าแล้วตอนเด็กๆเนี่ยนะพ่อชอบร้องให้ผมฟังมากๆเลยนะครับในเนื้อเพลงเนี่ยนะพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งเจ๊ที่อกหักนะแล้วก็เลยต้องหลบหนีไปเลียแผลใจอยู่ที่โรงแรมในจังหวัดลพบุรีแล้วไงรู้ไหม
อืม อืม
แฟนเก่าพาแฟนใหม่มาพักอยู่ห้องข้างๆแล้วก็จูจีกันแล้วก็ได้ยินเสียงลอยข้ามห้องมาเจ๊โอ้ย
เล่าซะขนาดนี้ร้องเลยดีไหม
พอแฟนร้องไม่ได้เจ๊เดี๋ยว คนผู้ชมเปลี่ยนช่องฮะไม่เอาดีกว่า
สันรู้ไหมว่าเพลงนี้เจ๊ชอบมากมากมันเพลงที่เป็นเพลงจริง
ผมก็ชอบมากๆเลยเจ๊แล้วยังนึกเลยนะว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยนะถ้าผมเป็นผู้ชายคนนั้นในเพลงนะโอ้ยคงเศร้าน่าดูอะ
อืม อืม อ้าวก็มันก็เป็นเรื่องจริงก็แต่งมาจากความจริง
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเจ๊
จริงๆสิ
นี่เจ๊รู้เหรอฮะ
โอ้โหคนอย่างเจ๊ทำไมจะไม่รู้
ขนาดเป็นเรื่องเพลงลูกทุ่งเจ๊ยังรู้เลยเหรอครับ
มีอะไรที่เจ๊ไม่รู้บ้าง
โอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะเจ๊นะเพลงมันก็แต่งมาตั้งนานแล้วป่านนี้โรงแรมอะไรไม่เหลือหมดแล้วมั้งครับเจ๊
ใครบอกโรงแรมยังมีตัวตนอยู่
เฮ้ย
ยังอยู่เลยอยู่ที่ลพบุรีห้องเบอร์5ก็มี
จริงๆเหรอเจ๊
จริงเจ๊ไม่อยากจะเซดมี
โอ้ อยากเห็นเลยครับอยากไปดูห้องอะครับว่าห้องเนี่ยนะฝาผนังมันบางแค่ไหนเสียงมันถึงลอยข้ามห้องมาได้อะเจ๊
อยากไปดูใช่ไหม
อยากมากเลย
ถ้าอย่างนั้นสันแล้วก็ลูกสมุนเจ๊ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
โอ้โหอยากเห็นมันนานอะ พอแฟนแต่งงาน
ช่วงสงสัยใกล้ตัว
หากจะให้ไล่เลียงถึงบทเพลงของสายันสัญญา ราชาเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับ ก็คงต้องใช้เวลาอย่างยาวนานเลยล่ะครับ เพราะผลงานเพลงอันเป็นอมตะนั้นก็มีมากมาย นับไม่ถ้วนเลยทีเดียวครับ แต่เพลงหนึ่งครับที่มีเนื้อหาติดหู ซ้ำยังเขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงของคนแต่งเพลง บทเพลงนั้นก็คือเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 นั่นเองครับ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
อยู่โรงแรมชั้นสอง
เปิดจองที่ห้องเบอร์ 4
หลับตาทอดถอนละดี นอนที่นี่ต้องคืนแล้วนะ
ด้วยบทเพลงนี้นี่เองครับ ที่พาผมมาถึงจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาตามหาตัวชายที่อยู่ในบทเพลงเพลงนี้ครับ และการสืบทราบข้อมูลมานั้นนะครับ ผู้ที่แต่งเพลงรวมถึงชายผู้ช้ำรัก ในเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 นั้น ก็มีชื่อว่าพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีซึ่งท่านนั้นก็ได้มาเป็นนักจัดรายการวิทยุ
ภาษาโคราชเนี่ยมันเป็นภาษาดี
โดยใช้ชื่อในวงการว่าแดนกระดิ่งทอง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการย้อนความอย่างไทยในวันนี้
รวมทั้งยังเป็นนายกสมาคมวิทยุชุมชนจังหวัดนครราชสีมาด้วยล่ะครับเจ๊
ส อง จังหวัดชัยภูมิเรามาย้อนความโคราชกันสักนิดหนึ่งไหมว่าที่
พลตรีชัยฤทธิ์บ้านเกิดนั้นก็เป็นคนลพบุรีครับแต่ก็ย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่โคราชครับ
เรื่องราว ส่งท่านให้เรามาเรียนสาร สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพ
ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นในสมัยที่พลตรีชัยฤทธิ์
พบกับพี่น้อง ชาว จังหวัดนครราชสีมาและอำเภอใกล้เคียงเป็นจังไดเพลง
ประจำการอยู่ที่ลพบุรีนั่นเองครับ
เรื่องของเรื่องก็คือ มันเป็นงานวันปีใหม่ของลพบุรีไปเที่ยวงานปีใหม่เสร็จแล้วก็ตัวเองจะไปที่โรงแรมนี้บ่อยเพราะไปนั่งทานข้าวต้ม
อืม อ่า
ข้าวต้มอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วก็บ้านพักก็อยู่ไกลก็เอ๊ะวันนี้กินแล้วก็นอนที่นี่เถอะนะ
สบายสบาย
ครับ ก็ถามคุณเคงเจ้าของว่ามีห้องเรื่องที่พักบ้างไหมล่ะก็บอกว่ามีเหลืออยู่ห้องหนึ่งเขาเอาเบอร์4 ห้อง4 ก็เอาห้องนั้นแหละเขาว่าไอ้ตรงนั้นเนาะแต่ละห้องเนี่ยมันเสียงมันเก็บไว้มัน
อืม อ่า ไม่หมด
ไม่หมดไม่มิชิดมันก็ได้ยินเสียง
ครับ
มัน ก็ทำให้นึกถึงที่เคยมีความรักครั้งหนึ่ง
ครับ
ไปชอบสาวคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ครับแล้วก็สาวคนนั้นเขาก็ไปอยู่กับคนอื่น
อื
ก็ทำให้เราอกหักนึกขึ้นมาได้มันแปรบ
ม อ๋อ
ขึ้นมาแปรบ ขึ้นมาก็ก็เป็นเรื่องราวก็
<laughs>
นั่งฟังเสียงห้องโน้นไปเราก็เขียนของเราไป
อื
ค่อยๆเขียนไปอะไรไปแล้วก็อย่างนี้ครับ
ม ก็คือเอาเหตุการณ์ ที่เราเคยอกหักมาก่อน
ถูกต้อง
มาบวกกับเหตุการณ์ที่เราได้ยินต่อหน้า
ถูกต้อง
เขียนมาเป็นบทเพลงโอ้โหผมก็นึกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆซะอีกอืม
ถูกต้อง ครับ ครับ มันก็เกิดขึ้นมาจากตรงนั้น
ถามนิดหนึ่งในบทเพลงเนี่ยมันจะมีท่อนหนึ่งที่ว่าไม่สัปดนกระทนยิ่งอยู่ไม่ไหนมองลอดช่องคุณลุงนี่ไปแอบมองลอดช่องเลยเหรอครับ
จินตนาการของเพลง
อ๋อ
จินตนาการเพราะได้ยินเสียงมาแล้ว
อืม
มันก็ต้องไปว่าเอ๊ะ ลงไปถ้าหากว่าเราจะเอาโต๊ะตัวเนี้ยมันมีโต๊ะอยู่เนี่ยเฮ้ยปีนแล้วลอดช่องลมไม่ใช่ไม่ลอดช่องลงไปเนี่ยลอดเขามีช่องลม
อืม อ่า
มองมามันก็น่าจะเห็นเป็นจินตนาการของเพลงปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ฉันทนไม่ได้ต้องไปให้ไกลลูกตา
ผ้าเสื้อใส
ซึ่งเพล นี้ก็โด่งดังเป็นอย่างมากจนมีเรื่องเล่าของสถานีวิทยุวส912ว่ามีแฟนเพลงนามว่าป้าช้างได้โทรมาขอเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 ในช่วงของรายการลูกทุ่งพัฒนาของพันโทหญิงสุพรทิพย์คำลงศรีเป็นประจำจนทางสถานีนั้นได้มาทราบในภายหลังว่าป้าช้างนั้นก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้าหญิงของปวงชนชาวไทยนั่นเองครับ และหลังจากที่ได้รับรู้ถึงเรื่องราวความเป็นมาของเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 แล้ว คุณผู้ชมก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าที่เกิดเหตุจริงๆนั้นเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้ยังไม่อยู่หรือเปล่าทำให้ผมต้องมาที่นี่ จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ
สวัสดีครับเจ๊ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ท่าบขสของลพบุรีครับซึ่งเจ๊เนี่ยส่งผมขึ้นรถบขสมาฮะเพื่อจะมาตามหาห้องเบอร์ 5 ในบทเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 ของพี่เป้าสายันสัญญานั่นเองเดี๋ยวเราลองถามคนแถวนี้ดูกันว่ารู้หรือเปล่าว่าห้องเบอร์ 5 อยู่ที่ไหน
แถวท่าโพข้างร้านเป็นร้านแว่นนะแล้วต่อไปเป็นร้านขายารามาเภสัช
อ๋อถามคนแถวนั้นรู้จักไหม
รู้จักเขารู้จัก
สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับพี่
พี่โรงแรมไทเปมอยู่ไหนครับพี่
อ๋อห้องของพี่เป้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ห้องเบอร์5ครับอยู่ที่ไทเปครับในเมืองครับ
ในเมือง
ใช่ครับ
พี่พาผมไปโรงแรมนั้นหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ได้คนที่จะพาเราไปแล้วครับเดี๋ยวนั่งสำล้อไปนี่แหละชมเมืองลพบุรีกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ โหนี่ไม่ได้นั่งมานานโอ้โหนี่มัน มีแอร์ปะเนี่ยลุง มีแอร์ <laughs> มาไปเลย พาผมไปหน่อย
พอทราบถึงจุดหมาย ผมก็เลยจัดการเร่งรุดไปอย่างไวตามแรงปั่นของพี่สามล้อเลยล่ะครับ
ถึงแล้วนะครับโรงแรมไทเปห้องพี่เป้าครับผม
ที่ตั้งของโรงแรมไทเปนั้นนะครับ ก็อยู่ในตลาดบุญเมืองใกล้ๆกับสี่แยกท่าโพ ซึ่งถ้าถามคนในเมืองลพบุรีนี้ก็จะรู้จักกันอย่างดีเลยครับ ซึ่งก็เป็นเพราะเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 ของพี่เป้าสายันนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงโรงแรมไทเปที่เมื่อกี้ไปตามหากันมาตั้งนานเลยนะครับโอ้โหตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมครับซึ่งโรงแรมนี้ดูภายนอกแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอายุอานามพอสมควรเลยนะครับรู้สึกว่าจะเก่าแก่เลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าข้างในนี่เจ๊จะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปสอบถามที่เคาน์เตอร์กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊เคงมาครับผม
ใช่ค่ะ
เจอตัวแล้วนะครับ เจ้าของโรงแรมไทเปนั่นเองครับ สวัสดีครับเจ๊เคง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับผมมาตามหาห้องเบอร์5ครับ ได้รับคำสั่งจากเจ๊มาครับ
นะ
ที่นี่ยังมีอยู่เปล่าฮะห้องเบอร์5ในตำนานตามบทเพลงของพี่เป้าเนี่ยฮะ
อ๋อมี มีค่ะ
อยู่ชั้นอะไรครับ
อยู่ชั้นสองค่ะเชิญขึ้นไปดูเลยไหมคะ
ได้ครับโอ้ได้แล้วฮะเดี๋ยวเจ๊นี่จะพาขึ้นไปดูด้วยนะฮะว่า ห้องเบอร์5นี่ในตำนานนี่จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเชิญเลยครับเจ๊ครับ
เจ๊เข่งนั้นก็เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ที่เข้ามารับช่วงต่อในการดูแลกิจการของโรงแรมครับ โดยโรงแรมไทเปแห่งนี้ก็เปิดบริการมามากกว่า 40 ปีทำให้ดูบรรยากาศของโรงแรมนั้น ดูจะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควรเลยล่ะครับ
แล้วนี่ก็คือประมาณชั้น2ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าห้องที่ ตามตำนานเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองค่ะ
ห้องเบอร์5
อ๋อนี่ห้องเบอร์5ซึ่งสองห้องนี้ในบทเพลงนี้มีการเกี่ยวข้องกัน
ถูกต้อง
คนในบทเพลงเนี่ยจะอยู่ห้องเบอร์4
ถูก
แต่แฟนเก่าที่มาจูจีอยู่ห้องเบอร์ 5เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูหน่อยได้ไหมผมอยากจะสัมผัสคือสภาพห้องตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับ
ใช่ สภาพเดิมๆเลยค่ะ
นี่เลยครับห้องเบอร์5ในตำนานที่เราตามหากันโอ้นี่ยังดูแบบ นี่คือสภาพห้องนี่ยังเหมือนสมัยก่อนเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ สภาพเดิมๆแต่เพียงแต่มันอาจจะเก่ากว่าก่อน
บรรยากาศของห้องเบอร์ 5 ในตำนานนั้นนะครับ ก็เป็นห้องโรงแรมธรรมดาธรรมดาเลยล่ะครับเจ๊เหมือนกับห้องโรงแรมชั้น 2 ทั่วไป ซึ่งห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่หนุ่มสาวในเพลง ใช้มาเพื่อจูจีกันนั่นเองครับ แต่ความพิเศษของห้องนี้นะครับ ที่นอกจากจะอยู่ในเพลงฮิตแล้วนั้น ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยรู้และคาดไม่ถึง นั่นก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งท่านนั้นก็เป็นเจ้าของฉายาป้าช้าง ที่มักจะโทรเข้ามาขอเพลงเกียรติห้องเบอร์ 5 กับทางสถานีวิทยุบ่อยๆนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรห้องเบอร์ 5 ในตำนาน พร้อมกับผู้แต่งเพลงพลตรีชัยฤทธิ์บัวชุลีด้วยล่ะครับ
เล่าถึงเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ท่านก็หันไปตัดกับพลตรีชัยฤทธิ์ว่าแล้วเขาปีนกันตรงไหน
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ เขาดูกันตรงไหนพลตรีชัยฤทธิ์เล่าให้ฟังว่าคือพอมาเปิดประตูห้องเข้าห้องเบอร์4ใช่ไหมฮะและอันนี้
อืม
อีกสักพักหนึ่งก็ มีผู้หญิงแฟนเก่ามาเปิดห้องเบอร์5 ทีนี้เขาคุยกับแฟนใหม่เขาแล้วทีนี้เสียงเขาจำเสียงได้ใช่ไหมฮะเขาเคยเป็นแฟนกันเขาก็เลยปีนดูนะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ คือไม่ได้ยินทะลุผ่านกำแพงนะครับคุณผู้ชมแต่ได้ยินอยู่หน้าห้องตรงด้านบนของประตูเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงลอดลงมาก็จำได้ว่าเป็นแฟนก็เลยแต่แอบปีนดูว่าเป็นใคร
คือจินตนาการเขาดีนะฮะเขาก็ไปแต่งเพลงได้
อืม อ๋อคือแต่งเพลงเลยกลายเป็นเพลงที่หลายคนเนี่ยรู้จักแล้วก็เป็นฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลยแล้ววันนั้น
ค่ะ
เตรียมตัวกันยังไงบ้างมีการเตรียมตัวกัน
ก็ไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าพอมาถึงโรงแรมแล้วเห็นตำรวจเยอะๆก็เลยงงก็เลยถามตำรวจว่ามาทำอะไรพี่นึกว่า มีขโมยมาหรืออะไรแล้วมาตำรวจจะมาจับอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอ๊ะก็ถามทีนี้เขาบอกว่าอ๋อเห็นเขาบอกว่าอีกสัก
อ๋อ อืม
2-3 ชั่วโมงสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จมานี่บอกฮะจริงเหรอแล้วก็เลยรีบวิ่งขึ้นข้างบนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นกระโปรงตอนแรกใส่กางเกงอยู่ค่ะทีนี้
อืม อ๋อ
พอเตี่ยมาเตี่ยตกใจไปซื้อแบรนด์รังนกมาถวายท่านหน่อยก็เลย ไปซื้อแบรนด์รังนกมาถวายท่านแบบด้วยความตกใจแล้วคนบอกว่าอ้าวแล้วจะเอาอะไรถวายท่าน เขาบอกอ๋อบ้านเขามีถาดยืมถาดมา <laughs> ท่านมาเนี่ยตั้งแต่ท่านก้าวลงจากรถยัน เวลาท่านเสด็จกลับนะฮะ
อืม
ปรากฏว่ายิ้มตลอดเลย
อื
ยิ้มตลอดแล้วทีนี้ใครๆก็โหท่านสวยมาก
ม อืม
ใช่ไหมยังบอกตัวจริงสวยกว่าในโทรทัศน์
อ๋อ
หลังจากวันที่แสนจะปลื้มปิติในวันนั้น เจ๊เคงก็ยกเลิกการเข้าพักของแขกในห้องเบอร์ 5 เท่านั้นยังไม่พอครับ เจ๊เคงก็ยังยกเลิกการให้บริการของห้องพักทั้งชั้นนั้นเลยล่ะครับ และก็แปรเปลี่ยนห้องพักของโรงแรมให้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อม และมีการจัดแสดงภาพในวันที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาทอดพระเนตรภายในห้องด้วย และภาพนี้ก็เป็นภาพพระราชทานด้วยล่ะครับ แค่เพียงบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่มีเนื้อหาชวนสยิว ได้สร้างเรื่องราวความปลื้มปิติให้กับหลายๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงชาวไทยทุกคน และผมก็เชื่อว่าหลายคนพอได้ยินเสียงเพลงเพลงนี้ จะมีความรู้สึกต่างไปจากเดิม กับเพลงเกลียดห้องเบอร์ 5 นั่นเองครับ
เกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไมให้ช้ำอุรา ลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง
โหพอได้รู้ที่มาที่ไปของเพลงแล้วมันน่าประทับใจมากนะเจ๊นะขนลุกเลยอะ
ก็เจ๊บอกแล้วนี่คือมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง
นะ
สารรู้ไหมเพลงลูกทุ่งเนี่ยนะร้องไม่ได้เลยนะใครร้องแล้วต้องจับจิตจับใจชอบเข้าไปถึงซวงเลย
โอ้ยฟัง
แกะไม่ได้เลยติด
ติดแน่นเลยนะฟังแบบนี้แล้วอยากไปเที่ยวลพบุรีอะเจ๊เผื่อไปดูลิงมั้งอะไม่เคยเจอลิงลพบุรีเลยไปกันไหมไปไหมไปไหม
แน่นอน อยากไปเหรอ ได้ให้ว่างๆก่อนนะเจ๊จะพาสันนั่งรถไฟไป
เออดีเหมือนกันเจ๊แล้วรถไฟชิวๆไปนะแล้วร้องเพลงไปบนรถไฟได้นะ
ชิวๆ เด
เออ
ร้องเพลงเก่าๆไปอย่างเงี้ยนะ
อ่ะเจ๊นำ
พอเธอแต่งงานฉันเลยอกหัก
หนีความช้ำหนัก ไปพักอยู่ลพบุรี
โอ้สัน่พอเธออายพี่เป้าเขา
นี พี่เป้า ทำไม อายเหรอ